สวัสดีชาวกันย์ค่ะ คุณได้ หก เหรียญ ส่วนเขาได้ สาม ดาบนะคะ ไพ่ทั้ง สอง ใบขึ้นมาแบบกลับหัว วันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ จะมีเรื่องราวที่ทำให้เราไม่สบายใจ เหมือนถูกเอาเปรียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็ต้องใจเย็นไว้ก่อนนะ แฟนค่ะก็ได้ไพ่สามดาบกลับหัว วันนี้เนี่ยอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆเนี่ยเขาจะแก้ไขได้นะ ก็คือในอดีตมันอาจจะเคยมีเรื่องไม่สบายใจค่ะ แต่ว่าวันนี้ตัวเขาเนี่ยจะสามารถปล่อยวางได้หรือไม่ก็คือแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะคะ ก็จะดีขึ้น มีพลังงาน getting to know each other แล้วก็ abundance เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนควรจะปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ยอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็นนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะมั่นคงมากขึ้น คนโสดสนิทคุณมีโอกาสที่ได้พบกับคนรักเก่า แล้วก็คราวนี้เนี่ยตัวของคนรักเก่าเนี่ยเขาจะเข้ามาเป็นฝ่ายง้อนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขาเนี่ยสามารถที่จะลงเอยกันได้ด้วยดีเลยนะ